สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin แคคตัสค่ะ วันนี้จะแนะนำสมุนไพรครอบจักรวาลค่ะ มีอีกชื่อหนึ่งว่าครอบฟันสีนะคะ บางที่เขาก็จะเรียกว่า มะก่องข้าวค่ะ ครอบฟันสีมีลักษณะเป็นพุ่มขนาดเล็ก แตกใบกิ่งก้านเป็นพุ่ม มีขนสั้นรูปสีเทา หนาแน่นใบเดี่ยวรูปหัวใจเป็นรูปไข่ค่อนข้างกลม ขอบใบจักเป็นฟันเป็นซี่ฟันไม่สม่ำเสมอ แผ่นใบสีเขียวมีขนนุ่มออกดอกเดี่ยวที่ซอกใบสีเหลืองสด กลีบเลี้ยงสีเขียวอมเหลือง กลีบดอกมี5กลีบรูปไข่ ผลเป็นผลแห้งมีซีกผล 20-22 ซีก มีขนรูปดาวประกาย ประปรายเมล็ดรูปไตสีดำค่ะ สรรพคุณขับลม บำรุงพิโลหิต รากรสขมร้อน แก้ไอบำรุงธาตุ บำรุงกำลัง ขับปัสสาวะ แก้ดีและลม แก้ไข้ผอมเหลือง แก้มุตกิด สมานเยื่อทางเดินปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ แก้เบาหวาน แก้ไตพิการ ต้นรสขม ใช้บำรุงโลหิตขับลม ใบรสขมร้อนมัน ใช้บ่มฝีหนองให้แตกเร็ว ดอกรสขมลำไส้ ฟอกลำไส้บ่มฝีหนองค่ะ ป้าเห็นต้นมันอยู่หน้าบ้านแล้วป้าก็ไปหาว่าเอ๊ะต้นอะไร ป้าก็เลยเห็น ในต้นทงเทงที่ป้าไปค้นหา ป้าก็เลยได้สรรพคุณได้รู้ว่าเขามีสรรพคุณก็เลย หามา ฝากเพื่อนๆค่ะ ที่หน้าบ้านป้า Yuphin เต็มหมดเลย ก็เลยเอาไปหาสรรพคุณมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็ จะ ป้าก็จะเขียนสรรพคุณไว้ในข้างในคำอธิบายในช่องนะคะเพื่อนๆ ก็เข้าไปอ่านเข้าไป ดูสรรพคุณได้ ขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจป้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ